พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เราอยู่ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา มีข้อคิดอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งนั้นเกี่ยวกับคริสตชนของนักบุญเปาโลที่ท่านไปประกาศพระวรสารแล้วเนี่ยในเทสโลนิกาฉบับที่หนึ่ง ท่านก็บอกว่า ท่านมีความภูมิใจคลายกังวลใจที่เห็นว่าคริสตชนนั้น มีความ สดชื่นเหมือนกับมีชีวิตใหม่ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าท่านขอพระเป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นทรงนำทางให้พวกเขา แล้วก็ ขอพระเป็นเจ้า ได้โปรดดลใจ ของพวกเขาให้มั่นคงอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเรา เห็นไหมครับ ท่านประกาศพระวรสารยังไม่พอยังสวดภาวนาให้เขาอีกต่างหาก ส่วนบทอ่านที่สองคือจากพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าก็เล่าเรื่องว่าจงตื่นเฝ้าระวังเถิดเพราะท่านไม่รู้ว่านายของท่านจะมาเมื่อไหร่ ฉะนั้นผล ของการมาของ เจ้านายของพระเป็นเจ้าเนี่ยก็มีอยู่สองชนิดเท่านั้นเอง ชนิดหนึ่งก็คือเมื่อกลับมาก็เห็นเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่เนี่ย พระองค์ก็จะแต่งตั้งให้เขาดูแลทรัพย์สินทั้งปวงของตน หมายความว่าจะให้รางวัลอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่า อีกอันที่สองก็คือ คนที่ละเลยในการที่จะเตรียมตัวให้นายกลับมานี่นะครับ สิ่งที่เขาจะได้รับนั่นก็คือว่า นายจะแยกเขาออกให้ไปอยู่กับพวกหน้าซื่อใจคดพวกปีศาจทั้งหลาย ที่นั่นจะมีการจะร่ำไห้ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกอยู่สองทางในเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ หรือเตรียมพร้อมที่จะรับพระเยซูเจ้า หรือปล่อยเหตุการณ์เป็นไปแล้วก็สนุกสนานตามใจของเรา ถึงเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พวกเราจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วเวลาที่พระองค์มาใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าทำนายความพินาศของกรุงเยรูซาเล็มแล้วเนี่ย มันก็พูดถึงวันสิ้นโลก พระองค์ก็เล่าเรื่องอุปมาเกี่ยวกับ ขโมยที่มาในเวลาที่เจ้าของบ้านเผลอใช่ไหมครับ เหมือนกับความตายจะมาหาเราในเวลาที่เรา ไม่คาดไม่คอยนี่แหละ สำหรับการ สำหรับคริสตชนนั้นการเตรียมตัวไปสวรรค์ก็คือการเตรียมตัวต้อนรับพระเยซูเจ้าผู้จะเสด็จมารับเราในวันสิ้นใจ พูดอีกในหนึ่งก็คือ เราต้องตื่นเฝ้า ระวังวันตายของเรา เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมาเมื่อไหร่ สิ่งที่สร้างความมั่นใจให้แก่เราก็คือเราต้องสร้างบุญสร้างกุศลพร้อม ให้พร้อมนะครับและวันตายของเราก็จะเป็นวันแห่งแห่งความสุขสุขใจของเราลูกหลานเห็นก็ยินดีว่าเราตายดีนี่ต่างหาก เป้าหมายของชีวิตมันมีแค่นี้แหละครับ ส่วนเงินทองที่สะสมมาก็ไม่ได้เอาไปด้วยดังนั้นเราจึงต้องดูแก่นแท้ของชีวิตว่า ถ้า อะไรที่เอาไปได้ก็คือบุญกุศล การเป็นคนดีนั้นนะครับพี่น้อง มันมีคุณค่ามากกว่าการมีทุกอย่าง ในโลกนี้ แต่ไม่มีคุณงามความดีเลย ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้พวกเรามีความสุขในการดำรงชีวิต และให้ได้พบกับพระเยซูเจ้า ในรูปแบบของผู้ที่เป็นคนใช้ที่ซื่อสัตย์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง